มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม มีความเจริญก้าวหน้าด้วยวิสัยทัศน์อันกว้างไกลของผู้บริหารระดับสูงของมหาวิทยาลัย ภายใต้การนำของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชุมพลเสมาขันธ์อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ซึ่งมีประวัติความเป็นมายาวนานกว่า หนึ่งร้อย ปี
จากโรงเรียนฝึกหัดครูประจำมณฑลพิษณุโลกได้รับพระราชทานนามว่าโรงเรียนพิษณุวิทยายนและก้าวสู่โรงเรียนฝึกหัดครูพิบูลสงครามพัฒนาเป็นวิทยาลัยครูพิบูลสงครามปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามแก่วิทยาลัยครูเป็นสถาบันราชภัฏโดยมีตราพระราชลัญจกรเป็นสัญลักษณ์งดงามบวรของสถาบันราชภัฏนำมาซึ่งความภาคภูมิใจแก่ชาวราชภัฏทั่วประเทศด้วยพันธกิจสำคัญในการเป็นสถาบันอุดมศึกษาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นได้รับการยกฐานะจากสถาบันราชภัฏเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติสร้างสรรค์เทคโนโลยีและนวัตกรรมสู่สังคมสร้างความสุขแก่ประชาชนในท้องถิ่นภาคเหนือตอนล่างพันธกิจสำคัญด้านการวิจัยยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในท้องถิ่นให้มีความเข้มแข็งอย่างยั่งยืนเสริมพลังปัญญาของแผ่นดินอนุรักษ์เชิดชูภูมิปัญญาศิลปวัฒนธรรม พัฒนาหลักสูตรการสอนให้ทันสมัยจัดการเรียนการสอนสอดรับการเปลี่ยนแปลงในยุค New Normal มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามมีศักยภาพด้านวิชาการตรงตามมาตรฐานการผลิตบัณฑิตมีการจัดการเรียนการสอนระดับปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกตามพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยราชภัฏพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด การพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนและปัจจุบันมหาวิทยาลัยมีความก้าวหน้าทุกด้านอย่างไม่หยุดยั้งภายใต้การบริหารงานของผู้บริหารชุดปัจจุบันนำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชุมพลเสมาขันธ์อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ด้วยวิสัยทัศน์อันกว้างไกลและการบริหารงานรูปแบบใหม่ของคณะผู้บริหารจึงนำพามหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามก้าวสู่การเป็นมหาวิทยาลัยกลุ่มสองกลุ่มการสร้างนวัตกรรมและส่งเสริมเทคโนโลยี การเรียนการสอนประกอบด้วย แปด คณะ คณะครุศาสตร์ คณะเทคโนโลยีการเกษตรและอาหาร คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คณะสังคมศาสตร์และการพัฒนาท้องถิ่น คณะพยาบาลศาสตร์ และหน่วยงานสนับสนุนการศึกษา สถาบันวิจัยและพัฒนา สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ สำนักศิลปะและวัฒนธรรม และโครงการจัดตั้งสถาบันเทคโนโลยีดิจิทัล มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ยังคงมุ่งมั่นสรรสร้างศิลปะวิทยา เป็นแหล่งเรียนรู้เสริมสร้างภูมิปัญญาแก่ประชาชน ที่จะยังคงหยั่งรากสู่ความเข้มแข็งของประเทศชาติต่อไป